เป็นไงบ้างครับตอนนี้ ยะลา FC ยะลาเนี่ยตอนเนี้ยมีความเคลื่อนไหวของทีมเป็นอย่างไรบ้างครับผมหลังจากมีการเก็บตัวนักเตะแล้วก็เปิดตัวโค้ชไปแล้วเป็นไงบ้างครับผม
ครับเป็นปีนี้เป็นปีที่สองที่ ผมเองได้รับอามานะห์มานะครับ ให้เป็นประธาน
อืม
สโมสรเราคิดว่าปีนี้มีความพร้อมมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นและก็ทีมงานสตาฟโค้ชตลอดจน การจัดการภายในสโมสรเองซึ่งผมคิดว่าปีนี้สนุกครับ
ครับ เห็นการเสริมตัวนักเตะมาแล้วก็ถือว่ายกระดับจากปีที่แล้วมากเลยอยากให้ท่านประธานพูดอะไรหน่อยครับผม
คือนักเตะส่วนใหญ่ก็ยังเป็นนักเตะในพื้นที่อยู่นะครับ เราอาจจะมีเสริมบ้างต่างชาติเข้ามาแล้วก็มีจากตัวผู้เล่นจาก พื้นที่ ของนอกท้องถิ่นเข้ามาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มากสักเท่าไหร่แต่เรารู้สึกว่า
ครับ
ระดับของตัวผู้เล่นปีนี้มีที่ทางโค้ชได้เข้ามาได้เลือกเข้ามานี่ น่าจะมีความพร้อมมากขึ้น
ครับ
ครับ
ได้ข่าวแว่วๆมาว่าเห็นว่ามีผู้สนับสนุนรายใหญ่เข้ามา support ทีมด้วยพอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่ามีรายไหนบ้าง
เดี๋ยวเมื่อถึงเวลานะครับ เดี๋ยวจะเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งแต่มีแน่นอนครับสำหรับปีนี้เอฟซียะลา รอติดตามได้เลยนะครับ
พอจะบอกตัวเลขได้ไหมครับในการสนับสนุนการ support ของทีมเนี่ย
ผมขออนุญาตไม่เปิดเผยตัวเลข ตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่ะสุดท้ายฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับที่ปีนี้ถือว่ามีการเตรียมตัวและความพร้อมมากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา
ก็อยากให้แฟนบอลมาดูให้ใจนักกีฬาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เล่นนะครับให้เขามีหัวใจความเป็นหัวใจกัน
ครับ
ถ้าเรา มีหัวใจความเป็นหนึ่งอยู่ในทีมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ว่าทีมไหนก็แล้วแต่เราสามารถต่อกรได้สนุกแน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ